คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพญาอินทรีถึงถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งเวหา และทำไมผู้นำที่ยิ่งใหญ่ถึงมักถูกเปรียบเปรยกับนกชนิดนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ขนาดของปีกหรือความแข็งแกร่งของกรงเล็บเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่วิธีคิดและมุมมองที่เหนือกว่านกชนิดอื่น ผู้นำที่ฉลาดคือผู้ที่มีจิตวิญญาณของพญาอินทรีสถิตอยู่ในใจ ข้อแรก อินทรีบินสูงกว่านกทุกชนิด ในขณะที่นกกระจอกสนใจแค่หนอนที่อยู่บนพื้นดิน แต่อินทรีจะบินขึ้นไปให้สูงที่สุด เพื่อมองเห็นภาพรวมของป่าทั้งป่า ผู้นำที่ฉลาดก็เช่นกัน เขาจะไม่เอาตัวไปพัวพันกับดราม่าเล็กน้อย หรือปัญหาจุกจิกรายวัน แต่เขาจะถอยออกมาดูภาพกว้าง อ่านเกมให้ขาด และมองเห็นโอกาสในระยะไกลที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ ข้อ สอง ความฉลาดในการรับมือกับวิกฤต เมื่อพายุฝนพัดกระหน่ำ นกทั่วฟ้าจะพากันบินหนีหาที่หลบซ่อนด้วยความกลัว แต่พญาอินทรีคือนกชนิดเดียวที่บินเข้าหาพายุ มันไม่ได้บินเข้าไปเพื่อฆ่าตัวตาย แต่มันฉลาดพอที่จะใช้กระแสลมแรงของพายุ ช่วยยกปีกของมันให้ลอยสูงขึ้น สูงจนทะลุเมฆฝนขึ้นไปเจอแสงอาทิตย์ข้างบน ผู้นำที่ฉลาดจะไม่กลัวปัญหา แต่จะใช้ปัญหาเป็นบันไดเพื่อยกระดับองค์กร และพัฒนาศักยภาพของทีมงานให้แกร่งขึ้น และข้อสุดท้าย อินทรีไม่บินร่วมกับนกกระจอก คุณจะเห็นอินทรีบินเดี่ยว หรือบินคู่กับอินทรีด้วยกันเท่านั้น ผู้นำที่ฉลาดจะระมัดระวังเรื่องคนรอบข้าง เขาเลือกที่จะรายล้อมตัวเองด้วยคนที่มีวิสัยทัศน์ คนที่คิดบวก และคนที่เก่ง เพราะเขารู้ดีว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด